สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและได้สงขลาครับวันนี้เราได้มีโอกาสติดตามนายนิพนธ์ บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ทำบุญเป็นประธานอุปถัมภ์องค์กฐินที่พักสงฆ์แหลมขวัญตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยได้ยอดเงินทำบุญกว่า 570,000 บาทเพื่อนำเงินไปเป็นกองทุนบูรณะอาคารอเนกประสงค์ของสำนักสงฆ์แหลมขวัญซึ่งระหว่างลงพื้นที่ยังคงมีชาวบ้านมาให้กำลังใจในการทำงานเพื่อชาวสงขลาและประเทศชาติหลังจากที่ทางปปช.ชี้มูลความผิดกรณีไม่อนุมัติเบิกจ่ายงบค่าซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ในช่วงที่เป็นนายกอบจ.สงขลากว่า 51 ล้านบาทโดยมีชาวบ้านมาให้กำลังใจมอบดอกกุหลาบและสวมกอดอย่างอบอุ่นในฐานะชาวสงขลา ซึ่งเรื่องปปช.ชี้มูลความผิดนั้นนายนิพนธ์ได้เคยแถลงไปแล้วว่ามีการฮั้วแม้จะจ่ายไม่จ่ายก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องแต่เลือกที่จะไม่จ่ายเพื่อรักษาผลประโยชน์ของรัฐถึง 51 ล้านบาท และนี่ก็คือบรรยากาศที่ชาวบ้านมาให้กำลังใจการทำบุญและนายนิพนธ์ บุญญามณีพูดถึงเรื่องที่ปปช.ชี้มูลความผิดให้ชาวบ้านได้ฟังกันครับ
พร้อมกันเทิน สาธุ
ก่อนที่เราจะมีการกรวดน้ำขอกราบเรียนเชิญครับ
สการ ของพระคุณเจ้าท่านนายกเทศบาลท่านนายอำเภอปะเลียน ที่เขาปะเลียน ท่านประธาน ว่ามีข้าวคราวและพี่น้องสงสัยผมต้องหัวสั้นๆตรงนี้ครับไม่มีอะไรมาครับคดีที่เขากล่าวผมนี่คือเขาเสือรอดกันก่อนผมยังมาเป็นนายกอบจโมฆะ พ่อโมฆะแล้วแต่ก็ไม่มีการทำสัญญา การซื้อครั้งนั้นจึงไม่ถือว่ามีการซื้อนิติสัมพันธ์กัน ผมใช้หลักเนี่ยวันที่บริษัทผู้ขายมาขอรักทรัพย์คืน วันที่มกราคมปี58วันที่7ผมแจ้งว่าเมื่อนิติกรรมระหว่างบริษัทขายรถเราอบจเป็นโมฆะกรรมแล้ว จึงไม่มีผลผูกพันอย่างใดนะครับผู้ขายรถกับอบจจึงไม่มีผลผูกพันกันเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีผลผูกพันไม่ก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่อบจก็ไม่จำเป็นต้องเอาหลักทรัพย์ไว้จึงคืนหลักทรัพย์ ไปตั้งแต่วันที่เดือนมกราคมปี58นั่นก็คืออบจบอกลือว่าเป็นโมฆะแล้วเขาก็ไม่ได้โต้แย้งเลย นะครับแล้วตอนนี้ ผมต้องนี่คือหลงรอยออกมานะว่าผมแกล้งเขาหรือไม่ไม่มีแกล้งครับเพราะว่าในข้อหาผมนี่ไม่ได้สุจริตเพียงแต่เขาบอกว่าที่ไม่จ่ายไปแกล้งผมก็เลยอธิบายว่าที่ไม่จ่ายเนี่ยเพราะว่าจังหวัดมีหนังสือหมายสอบข้อเท็จจริงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ข้องใจครับไม่มีปัญหาอะไรผมเรียกให้พี่น้องไปใจแต่ว่าผม กลับไปได้หลักฐานจากต่างประเทศมาทีนี้ผมต้องทำหน้าที่นักก็ไปด้วยเราไปต่างประเทศครับ ไปได้หลักฐานจากออสเตรเลีย ว่าบริษัทที่ไอ้โคเทียมนั้นข่าวมาอ้างว่าเขานี่ได้รับความอำนาจจากบริษัทออสเตรเลียให้มาขายรถให้อบจ.เขาจึงมีสิทธิ์เข้ามาประมูลถ้าไม่มีคู่แข่งกันสองคน ปรากฏว่าบริษัทนี้ครับวันนี้ ทางออสเตรเลียกระทรวงต่างประเทศออสเตรเลียสถานทูตไทยในออสเตรเลียรับรองมาแล้ว ว่าบริษัทนี้ไม่มีอยู่จริงในออสเตรเลีย นี่คือเหตุผลที่กรรมการสอบข้อเท็จจริงบอกว่ามันสมยอมราคาคือเขาไม่เชื่อว่ามีคู่แข่งจริงกรรมการก็ไปตรวจสอบสาเหตุที่เขาไม่บอกคือว่า ส่งจดหมายไปตามที่อยู่กันแล้วไม่มีโทรศัพท์ไปกันแล้วไม่ติดต่อไม่ได้ส่งอีเมลส่งเว็บไซต์ไม่ติดต่อไม่ได้สักอย่างนึง มาถึงบางอ้อเพราะว่าติดต่อได้เบื่อเพราะมันบริษัทผี สรุปไอ้มาเนี่ยและไอ้มาเอาบริษัทผีมาเอาเอกสารเท็จมายืนกับราชการย่อมไม่สมบูรณ์เนี่ยผมจะแจงแถวนี้ไอ้นี่ออสเตรเลียที่อเมริกาก็มันปลอมเรา ไปเอาบริษัทมาจากอเมริกากับปลอมไอ้บริษัทที่ชนะเราไปเอาหลักฐานรับรองมาจากเนเธอร์แลนด์แล้วเขาบอกเขาไม่ได้มอบอำนาจให้บริษัทนี้มา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะยืนยันกับพี่น้องนะครับว่าให้พี่น้องไว้ใจได้หลักฐานมีครบเดี๋ยวผมส่งหมดแล้วผมส่งให้ศาลปกครองแล้วที่จริงผมส่งไปปปช.แล้วกันแต่เขาถือหลัก แยกกันผมนี่แปลงมาขอเรียนจบกฎหมายเรียนนี่ เขาบอกว่าไอ้ที่วัวก็แยกไปไอ้ที่ทำสัญญาแล้วต้องจ่ายไอ้นี่ส่งสัญญาณนักไป ต่อไปถ้าส่วนราชการบอกว่าทำสัญญาแม่คุณไปเห็นแล้วว่ามันถูกจริตกันคุณก็ต้องจ่ายเบี้ยไอ้ปนี้ยังไปกันหน้าเลยครับ